Weekly Report ครั้งที่ ยี่สิบแปด นะคะ สัปดาห์ที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ สัปดาห์นี้หนิงออกพบลูกค้าทั้งหมด ห้า บริษัทนะคะ ก็คือจะมี เดนสึนะคะ เดนสึก็เป็นเอเจนซี่ให้กับ Toyota นะคะ แล้วก็ Honda ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้หนิงก็เลยเข้าไปคุยกับทีมงานในส่วนของออนไลน์นะคะ ก็เข้าไปทั้งหมด หก คนนะคะ ซึ่งลูกค้าก็มีความสนใจในเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่ามันสามารถเอ่อเอาไปใช้ในงานมอเตอร์โชว์หรืออะไรต่างๆได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็จะ นำ service ตัวนี้ค่ะไปนำเสนอกับทาง Toyota นะคะ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยหนิงคุยกับทาง Toyota แล้ว แต่ว่าเขาให้ติดต่อกับเดนสึนะคะ เพราะเดนสึทำการตลาดให้เขานะคะ อันนี้ก็คือต้องรอการนำเสนองานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ที่สองไป MyShare ค่ะ อันนี้ ก็ MyShare ก็ไปติดต่อกับคุณพึ่งซึ่งเป็น คนที่ดูแลในเรื่องของออนไลน์ แล้วก็เป็นคนกระจายงานทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ MyShare เนี่ยเขามีบริษัทในเครือเอเจนซี่เนี่ยทั้งหมด ห้า บริษัทนะคะ แล้วก็ทำการตลาดให้กับลูกค้าในประมาณ สองร้อย กว่าบริษัทนะคะ ซึ่ง หนิงก็แจ้งทางคุณพึ่งนะคะ อย่างแรกก็คือให้คุณพึ่งเนี่ยเน้นไปที่ ตัว Mazda Ford แล้วก็ British Council ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เขาทำการตลาดค่อนข้างเยอะ แล้วก็หนิงมองว่ากลุ่มรถยนต์เนี่ย ก็ทำการตลาดค่อนข้างที่จะค่อนข้างค่อนข้างมากนะคะ งบการตลาดในเรื่องของออนไลน์ค่อนข้างเยอะ ก็เลยให้ให้คุณพึ่งเน้นตรงนี้ให้ แล้วก็อย่างอื่นก็คือให้คุณพึ่ง แจ้งงานไปที่ ตัว ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆให้นะคะ ซึ่งคุณพึ่งแกก็น่ารักค่ะ คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะคะ แล้วที่ที่สามก็คือศุภาลัยนะคะ ก็เข้าไปพบกับทาง ทางออนไลน์เลยการตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่งก็ลูกค้ามีความสนใจมากนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มีนโยบายของทางผู้บริหารให้หา solution ใหม่ๆเข้ามานะคะ เพื่อที่ทำการตลาดนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ พอเข้าไปไปคุยเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็มีความสนใจในเรื่องของตัว Q Cellular นะคะก็ค่อนข้างเยอะค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะหนิงแจ้งโปรโมชั่นด้วยนะคะ ว่าเหลือน้อยแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็ให้รีบแจ้งเลยนะคะ แล้วก็ที่ที่สี่นะคะ ไปปรึกษาอันนี้ไปในส่วนที่เป็นบ้านพัดสอนเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าเขาก็มีมีความสนใจมากนะคะ พอดี เขาบอกว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยก็น่าเสียดายเขามีโปรเจกต์งานไปนะคะ แต่ว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ย เข้าไม่ถึงจริงๆนะคะ เพราะว่านัดค่อนข้างยากมากนะคะ อันนี้ก็คือแค่ได้ไปพบก็แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่าในเร็วๆนี้ก็จะมีก็จะมีแคมเปญเพิ่ม เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มีโอกาสได้ใช้นะคะ แล้วก็ของพฤกษาเนี่ย เอ่อเห็นว่า อยากจะซื้อรายชื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เลยแนะนำในส่วนของ Database เราไปด้วยเป็นกลุ่มเงินฝาก แล้วก็กลุ่มเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าลูกค้าอยากจะได้กลุ่มเงินฝากนะคะ กลุ่มเงินฝากนี่ก็แจ้งลูกค้าไปว่าอาจจะมีน้อย แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเจ้าของกิจการเนี่ยจะมีเยอะเลือกรายได้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สนใจนะคะ ซึ่งเดี๋ยว ถ้าลูกค้าสนใจยังไงเนี่ยอาจจะแจ้งไปทางพี่ติให้แจ้งหลุยนะคะเพราะว่าดูในการติดตามลูกค้าแล้วของหลุยน่าจะเป็น อาจค่อนข้างนานอาจจะไม่ทันเดี๋ยวถ้าลูกค้า feedback ไปยังไงจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปที่ที่ห้านะคะ เป็น Media Intelligence นะคะซึ่งก็จะไปบ่ายนี้เพราะว่าลูกค้าเลื่อนมาจาก week ที่แล้ว นะคะก็ก็เลยต้องเข้าไปพบบ่ายนี้ค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนึ่งจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของเป้าหมายที่คาดว่าจะขายได้เพิ่มเติมนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็น แอล พี เอ็น กับพฤกษาบ้านเดี่ยวนะคะเพราะอย่าง แอล พี เอ็น เนี่ยก็คือเข้าไปคุยเมื่อ week ที่แล้วนะคะซึ่ง feedback ค่อนข้างดีค่ะเมื่อ เมื่อวานนี้หนิงก็ได้โทรไปคุยกับลูกค้านะคะลูกค้าก็ก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ตอนนี้รอทางนาย feedback ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยทางคุณมิงก็ได้คุยกับทางนายแล้วนายก็ก็ให้การตอบรับดีค่ะแต่ว่าจะสรุปงานได้อีกทีหนึ่งน่าจะเป็นหลังวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะเพราะเนื่องจากว่า คุณมิงไปอบรมแล้วก็นายไม่ค่อยเข้าออฟฟิศช่วงนี้ด้วยนะคะก็หลังวันที่ยี่สิบสองจะโทรตามอีกทีหนึ่งค่ะ ในเรื่องของพฤกษานะคะตอนนี้ก็มี feedback มาแล้วว่าอยากจะได้ report ของตัว Property Perfect ที่ที่เคยทำนะคะหนิงอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ทั้งหมดแต่อาจจะสรุปคร่าวๆว่าต่อ week ต่อเดือนมีการคลิกมาเท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะเป็น ตัว ตัว report เพื่อที่จะเป็นเครื่องตัดสินใจให้กับพฤกษาอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้ประสานงานไปที่อ้นแล้วนะคะซึ่งก็จะได้ข้อมูลมาเนี่ยก็จะทำสถิติให้เขานะคะว่ามีการคลิกไปเท่าไหร่ราคาต่อ ต่อ Database เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ในส่วนของเอเจนซี่นะคะ ในเอเจนซี่เนี่ยก็คือต้องหมั่นคุยไว้นิดนึงค่ะเพราะว่าเอเจนซี่เนี่ยจะเป็นตัวทำให้เราได้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าบางลูกค้าเนี่ยเราไม่สามารถเข้าถึงได้เนื่องจากว่าเขาให้เอเจนซี่ทำการตลาดให้เพราะฉะนั้นหนิงก็เลยเน้นเข้าไปที่บริษัทใหญ่ๆอย่างเช่นเดนสึไม่แช่อะไรต่างๆหนิงก็พยายามจะเน้นเอเจนซี่ที่เป็นรายใหญ่นะคะเพื่อที่เราจะได้งานได้มากขึ้น นะคะ สำหรับเรื่อง proposal นะคะเรื่อง proposal เนี่ยหนิงได้แจ้งต้อมแล้วที่จะเรียกคนที่เขาทำพวก เอส อี โอ พวก AdWords เข้ามาแต่ต้อมแจ้งว่าพวกนี้ไม่ค่อยเข้ามานะคะเพราะว่าในเรื่องของ Google AdWords เนี่ยสามารถคุยทางโทรศัพท์ได้ detail ต่างๆมันค่อนข้างง่าย ต้อมเขาก็เลยอย่างนี้ค่ะต้อมเขาก็เลยแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะทำ proposal ให้นะคะแต่อาจจะต้องใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์นะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้เห็นต้อมมาว่างานค่อนข้างเยอะมาก นะคะหนิงก็เลยแจ้งเมลไว้เพื่อที่จะได้ตามงานกันนะคะอันนี้ต้อมก็แจ้งว่าจะทำให้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็มีสุดท้ายนะคะก็คือมีปัญหาเรื่องปัญหาเรื่อง Q Cellular นิดนึงของ Property Perfect ที่หนิงแจ้งพี่ก๊อฟไว้ว่าเดือนนี้เขาจะมีการต่อสัญญาหกเดือนกับเราแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะระงับ ไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามีการตรวจสอบเรื่องสถิตินะคะพอดีหนิงคุยกับคุณเฟิร์สผู้จัดการนะคะ เขาตรวจสอบเรื่องสถิติในการเข้าชมเว็บไซต์ในเรื่องของมือถือของทางบริษัทเขาเนี่ยมีการเข้าค่อนข้างเยอะมาก นะคะ ก็หลายพันบาง บางเอ่อเอ่อเป็นหลักหมื่นเห็นว่าเป็นหลักหมื่นค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเอ่อพอพอ report จากเราไปปุ๊บเนี่ย เอ่อมันเขาบอกว่ามันค่อนข้างเหวี่ยง เช่น วันนี้ เก็บได้พันหนึ่งแต่พออีกวันหนึ่งเก็บได้ยี่สิบ ยี่สิบเบอร์อะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันอัตราเหวี่ยงมันค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะ เขาก็เลยไม่แน่ใจในระบบนะคะ ซึ่งตอนนี้หนิงก็เลยแจ้งไปที่โอนให้โอนตรวจสอบให้นะคะ ซึ่ง week หน้าน่าจะรู้เรื่องนะคะว่าสถิติในการในการเก็บข้อมูลเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือต้องต้องเช็คจากบ้านเราก่อนนะคะ แล้วก็หนิงจะได้เอาข้อมูลไปแจ้งกับทางลูกค้าว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ต่อยอดในเรื่องของ หก เดือนที่หนิงทำโปรโมชั่นให้เขาด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น Weekly Report ของสัปดาห์นี้ค่ะ หนิงก็ คิดว่าเดือนนี้น่าจะปิดการขายได้นะคะ ไม่ต่ำกว่า สองแสนนะคะ ที่ที่มองไว้นะคะ คิดว่าน่าจะได้แน่นอน นะคะ ค่ะ week นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ